สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกๆท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเรื่องแค้นเสน่หาเป็นงานเขียนของทัศนียาวลีหรือต้นอ้อก่อนที่จะไปรับฟังนิยายกันนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องส้มฉุนนิยายเสียงเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วท่านผู้ฟังจะไม่พลาดนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆเชิญติดตามรับฟังค่ะนิยายเสียงเรื่องแค้นเสน่หา แนะนำตัวละครในนิยายเสียงเรื่องแค้นเสน่หาชานนท์ผู้ชายที่ชีวิตของเขาผ่านมาแล้วทุกรูปแบบเขาเคยติดคุกในคดีฆ่าคนตายผู้ชายที่มีปมในหัวใจเกลียดคนที่เป็นมือที่สามในชีวิตของคนอื่นนรินทิพย์หรือเคสผู้หญิงที่ต้องทนอยู่กับความรู้สึกผิดที่ได้พลั้งมือยิงชานนท์จนเสียชีวิตแม้ว่าตำรวจจะหาศพของเขาไม่เจอก็ตามแต่เธอแน่ใจว่าเขาได้เสียชีวิตไปแล้วแน่นอนเธอต้องทนอยู่กับความรู้สึกผิดที่มันกัดกินหัวใจของเธอแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานนับปีเธอก็ไม่เคยลืมเหตุการณ์ในวันนั้นได้เลยแต่ชมกับยายสมสองตายายที่มีอาชีพทำไร่ทำสวนเป็นคนช่วยชานนท์ให้รอดชีวิตและรับชานนท์มาอยู่เป็นครอบครัวสายป่านหลานสาวตาชมกับยายสมเธอหลงรักชานนท์เป็นที่สุด เธอเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นเธอพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อยู่กับเขา ตอนที่หนึ่งชานนท์ในนิยายเสียงเรื่องแค้นเสน่หา ผมค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างยากลำบากเพราะผมรู้สึกเจ็บไปหมดทั้งร่างผมมองไปรอบๆที่นี่มันที่ไหนกันทำไมผมมาอยู่ที่นี่พอตั้งสติได้ความเจ็บที่ท้องก็จู่โจมผมทันทีพร้อมกับอาการเจ็บระบมที่หัวของผมผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงแล้วที่นี่คือที่ไหนทำไมผมถึงมีแผลที่ท้องแล้วทำไมผมถึงมีแผลที่หัวใครใครกันทำร้ายผมแล้วทำไมผมถึงจำอะไรไม่ได้เลยผมเป็นใครผมลุกขึ้นนั่งแล้วมองไปรอบๆทุกอย่างรอบตัวมันแปลกตาไปหมด เจ็บกว่าแผลที่ร่างกายในตอนนี้ก็คือไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครมาจากไหนหรือแม้กระทั่งว่าชื่อของตัวเองผมยังไม่รู้เลย เสียงเปิดประตูดังขึ้นเมื่อประตูเปิดออกผมหันไปตามเสียงเป็นสองตายายที่กำลังเดินเข้ามาภายในห้องและเดินตรงดิ่งมาหาผมท่านทั้งสองส่งยิ้มให้กับผมอย่างอ่อนโยนสงสัยคงจะเป็นญาติของผมแน่ๆผมยิ้มตอบรับพวกท่านอย่างดีใจตื่นแล้วเหรอเป็นยังไงบ้างยังเจ็บแผลมากไหม ยายวางถุงขนมลงบนโต๊ะแล้วเอ่ยถาม เจ็บครับ ยายเป็นยายของผมหรือครับ แล้วผมชื่ออะไร ผมเป็นหลานของยายเหรอ คุณพระ นี่พ่อหนุ่มจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ ยายสมยกมือขึ้นทาบอกด้วยความตกใจ ทำไมยายต้องตกใจขนาดนั้นด้วยครับ ผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นี่พ่อหนุ่ม ตากับยายไม่รู้หรอกนะว่าพ่อหนุ่มเป็นใครมาจากไหน ในคืนที่ฝนตกหนัก ตาเจอพ่อหนุ่มนอนสลบอยู่ข้างแม่น้ำ น่าจะถูกกระแสน้ำพัดผ่านมา แล้วก็มีแผลโดนยิงที่ท้อง แล้วก็ยังมีแผลแตกที่หัว ตากับยายก็เลยพามาส่งที่โรงพยาบาลนี่ล่ะ ตาชมพูดขึ้น ผมเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ผมมาจากที่ไหน ผมไม่รู้เลยจริงๆ คิดไม่ออกเลย แล้วนี่ผมควรจะทำยังไงดีกับชีวิตต่อไป ผมรู้สึกมึนงงไปหมด ผมก้มหน้าก่อนที่จะยกมือขึ้นมาปิดหน้าของตัวเอง มันมืดแปดด้านไปหมดจริงๆ จะเดินหน้าต่อไปอย่างไรดีล่ะ แม้แต่ชื่อของตัวเอง ผมเองยังไม่รู้เลย บ้านช่องอยู่ที่ไหน ผมมีญาติหรือเปล่า ผมจำอะไรไม่ได้สักอย่างเลย เอาอย่างนี้ก็แล้วกันพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มไม่ต้องคิดอะไรมาก ตอนนี้รักษาตัวให้หายก่อน แล้วถ้ายังไม่มีที่ไป ไปอยู่กับตากับยายก่อนก็ได้ ความจำของพ่อหนุ่มกลับมาเมื่อไหร่ ค่อยกลับไปอยู่กับครอบครัว คือผมน่าไม่ต้องเกรงใจหรอกพ่อหนุ่ม ไปอยู่ด้วยกันนะ ขอบคุณมากครับ คุณตา คุณยาย เดี๋ยวยายไปคุยกับคุณหมอก่อนนะ อยู่คุยกับตาไปก่อน ครับผม ยายสมเดินออกไปจากห้อง สักพักก็กลับมาพร้อมกับหมอและพยาบาล พยาบาลยื่นถุงใบเล็กๆให้แก่ผม ผมรับมันมาแล้วมองอย่างงงๆ อะไรเหรอครับ นี่คือของที่ติดตัวคุณมาค่ะ ในคืนที่ตากับยายพามาส่งที่โรงพยาบาล ในนี้มีบัตร ATM แล้วก็โทรศัพท์ค่ะ แต่ว่าโทรศัพท์เปียกน้ำ ฉันคิดว่ามันคงจะใช้การไม่ได้แล้วล่ะค่ะ และนี่ก็เป็นเงินสดจำนวนหนึ่งที่ติดตัวคุณมา ส่วนเอกสารสำคัญอย่างเช่นบัตรประชาชน หรือว่าเอกสารอื่นๆ ไม่มีเลยนะคะ ผมรับถุงใบเล็กๆมาจากพยาบาล พร้อมกับกล่าวขอบคุณ ขอบคุณครับ แล้วอาการของหลานชายผมเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอ ตาชมเอ่ยถามคุณหมอ อาการของคนไข้ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วครับ บาดแผลที่โดนยิงไม่ถูกจุดสำคัญอะไร แต่ที่หมอเป็นห่วงก็คืออาการทางสมอง เพราะจากการตรวจบาดแผลที่ศีรษะ บาดแผลค่อนข้างฉกรรจ์คาดว่าจะโดนกระแทกอย่างหนัก จนสมองคนไข้ได้รับความกระทบกระเทือนอย่างหนัก จึงทำให้ความทรงจำบางส่วนหายไป แต่ถ้าได้รับการกระตุ้นจากสิ่งรอบตัวที่คุ้นเคย บางทีความทรงจำของคนไข้อาจจะกลับมาปกติก็ได้ครับ แนวทางการรักษาก็คือให้คนในครอบครัวช่วยกัน ช่วยเขาให้ฟื้นความจำกลับมา ให้เขาอยู่ในที่ที่คุ้นเคย ทำกิจกรรมที่เขาทำประจำ หมอว่าไม่นาน ความทรงจำของเขาก็จะกลับคืนมา ครับหมอ ขอบคุณมากครับตาชมพูดขอบคุณคุณหมอ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว งั้นหมอขอตัวไปดูคนไข้รายอื่นก่อนนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ ผมยกมือไหว้พร้อมกับกล่าวขอบคุณหมอ โอ้ย เวรกรรม เวรกรรมจริงๆ แล้วเราจะไปกระตุ้นความจำของพ่อหนุ่มจากตรงไหนละเนี่ย จากสิ่งที่คุ้นเคย หาได้จากที่ไหนล่ะ พวกเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพ่อหนุ่มคนนี้เลยสักอย่าง น่าสงสารจริงๆ ขนาดชื่อของตัวเอง มันยังจำไม่ได้เลย แล้วแถมยังถูกคนทำร้ายมาอีก พ่อหนุ่มเอ้ย พ่อหนุ่ม ยายสมบ่นไปตามประสา ไปอยู่ด้วยกันกับตาและยายนะ จนกว่าความจำของพ่อหนุ่มจะกลับคืนมา พวกเราคงมีบุญที่ทำร่วมกันมา เลยได้มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน อย่าคิดมากเลยนะ มาเป็นหลานตากับยายก็แล้วกัน เรื่องอื่นค่อยคิดกันอีกทีตาชมเอ่ยขึ้น ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ ผมค่อยๆล้มตัวนอนลงบนเตียง พร้อมกับมองเพดานอย่างใช้ความคิด ผมไปทำอะไรมา ทำไมถึงโดนทำร้าย แล้วผมเป็นใคร ตกลงว่าผมเป็นคนดี หรือว่าคนชั่วกันแน่ ผมพยายามใช้ความคิด แต่คิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกสักที เวลาล่วงผ่านเลยไป5 ปี พี่เทือน พี่เทือน ตาเรียกไปกินข้าวจ้า เดี๋ยวปานไปรอที่โต๊ะกินข้าวนะจ๊ะพี่ จ้าจ้า พี่อาบน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่จะตามไปนะ สายป่าน หลานสาวของตาชม และยายสม ตะโกนเรียกให้ผมไปกินข้าว ผมตักน้ำล้างโคลนออกจากเท้าของตัวเอง หลังจากที่ผมไปช่วยตาชมไถนา ผมอยู่ที่นี่มา5 ปีแล้ว แต่ความทรงจำของผมก็ไม่มีทีท่าว่าจะกลับคืนมาเลย จนผมไม่คิดที่จะไปตามหาคำตอบแล้วล่ะครับ ว่าผมเป็นใครมาจากไหน 5 ปีที่ผมอยู่ที่นี่ ผมชอบที่นี่มาก ผมมีความสุข มันสนุกและแปลกใหม่สำหรับผม ผมหยิบผ้าเช็ดตัวขึ้นมา พร้อมกับเข้าไปชำระร่างกาย พออาบน้ำเสร็จก็ขึ้นไปแต่งตัวบนกระท่อมท้ายไร่ ผมขอตากับยายมาอยู่ที่นี่เองล่ะ เพราะว่าผมชอบความเงียบสงบ ผมไม่ชอบวุ่นวายกับใคร ผมคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยในขณะที่กำลังแต่งตัว ผมจำได้ว่าหมอบอกต้องกระตุ้นความทรงจำของผมจากสิ่งที่คุ้นเคย ผมเดินไปหยิบโทรศัพท์มือถือกับบัตร ATM ขึ้นมาดู ของสองสิ่งนี้เท่านั้นที่มันติดตัวผมมา มันเป็นสิ่งที่ผมคุ้นเคยอย่างนั้นหรือ ทุกครั้งที่ผมมองไปที่มัน ผมจะคิดถึงตัวเลข 1 5 2 5 3 0 มันคือตัวเลขอะไรกันแน่ ผ่านมา5 ปี ผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันคือตัวเลขอะไร ทุกคนที่นี่เรียกผมว่าเถื่อน เพราะอะไรนะเหรอครับ ก็เพราะว่าตอนที่ผมมาอยู่ที่นี่ มีหนังเรื่องหนึ่งกำลังดังมากๆ ในหนังเรื่องนี้ พระเอกความจำเสื่อม เขาจำอะไรไม่ได้เลย แต่ตอนนี้ผมจำชื่อหนังเรื่องนี้ไม่ได้แล้ว ดังนั้นทุกคนที่นี่เลยเรียกผมว่า เถื่อน ตามชื่อของพระเอกในหนังเรื่องนั้น ผมเดินลงจากกระท่อม แล้วมุ่งหน้าไปยังบ้านใหญ่ทันที ตอนนี้ทุกคนกำลังรอผมอยู่ที่โต๊ะอาหาร ผมเดินไปนั่งลงในที่ประจำของผมทันที พี่เทือนกินแกงสายบัวหน่อยสิจ๊ะ ป่านทำสุดฝีมือเลยนะคะ สายป่านตักแกงสายบัวใส่จานให้กับผม ขอบคุณนะ ป่านเต็มใจจ้ะพี่ สายป่านส่งยิ้มหวานให้กับผม พร้อมกับยื่นเท้ามาเขี่ยเท้าผมไปมาใต้โต๊ะ ผมรู้ว่าเธอคิดยังไงกับผม แต่ผมคงให้เธอมากกว่าความเป็นน้องสาวไม่ได้ นี่ เทือน ตามีอะไรจะให้นะ อะไรเหรอครับตา ตาชมหยิบธนบัตรแบงค์พัน 5-6 ใบ ยื่นให้แก่ผม เงินค่ามะม่วง ตาเอาไปขายวันนี้ ตาแบ่งให้เถื่อนคนละครึ่ง ไม่เอาหรอกครับตา ตากับยาย เก็บเงินไว้เถอะ ผมไม่ได้ใช้มันอยู่แล้ว ทุกวันนี้แค่ตากับยายให้ที่อยู่ที่กินผม บุญคุณก็ท่วมหัวแล้วครับ ตาเก็บเงินไว้เถอะ ยายคิดไว้แล้วเชียวว่าเถื่อนต้องพูดแบบนี้แน่ๆ ถ้าไม่รับเงินก็รับอันนี้ไป ยายสมยื่นกล่องโทรศัพท์มือถือให้กับผม ยาย ผมไม่เอาหรอก เอาไปก็ไม่รู้จะไปโทรหาใคร ถ้าพี่ไม่รู้จะโทรหาใคร พี่ก็โทรหาสายป่านสิจ๊ะ โทรหาป่านได้ตลอดเวลาเลยนะพี่เถื่อน สายป่านพูดขึ้น พร้อมกับส่งสายตาปริบๆให้กับผม เอาไว้ดูหนังฟังเพลง หรือเอาไว้ถ่ายรูปก็ได้ เวลาที่ทำไร่ทำสวน จะได้ไม่เหงา รับไปเถอะเถื่อนตาชม เอ่ยสำทับ ครับ ขอบคุณครับ ผมรับโทรศัพท์มาจากมือของยาย ทั้งสองตายายดีกับผมมากๆ ถ้าความทรงจำของผมกลับคืนมา ผมสัญญาว่าผมจะไม่ลืมบุญคุณ ผู้ที่มีพระคุณทั้งสองท่านเลย จบตอนที่1 ชานนท์ในนิยายเสียงเรื่อง แค้นเสน่หา อย่าลืมโปรดติดตามตอนต่อไป สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ